ค่ะ หลังจากที่หวยออกไปแล้วนะคะแอดมินมาตามแนวทางของพี่ทัศน์นะคะเข้าบนล่างนะคะ316 376แล้วก็332นะคะท่านผู้ชมนะคะเลขขึ้นว่าวเลขหลวงปู่สวงให้จุดธูปนะคะวันขึ้นว่าวได้376แล้วก็รอบแรกพี่ทัศน์ให้316กับ32บนล่างเลยนะคะ FC แม่นจริงๆนะคะมาตามต่อกับความฝันของพี่ทัศน์นะคะค่ะแอดมินก็มาเย็นแล้วนะคะเพราะว่ามัวแต่ไปทำธุระนะคะพาลูกไปโรงพยาบาลหมอนัดนะคะ FC เรื่องตานี่แหละค่ะเนาะค่ะแล้วก็พี่ชายก็เข้าโรงพยาบาลอยู่อำเภอสังขะนะคะมีแต่งานกับงานนะคะ FC เนาะค่ะก็ไม่เป็นไรนะคะแอดมินก็ยังมาตามให้ FC ตลอดนะคะ เรียกพี่ทัศน์แล้วนะคะขานแล้วนะคะนึกว่าไม่อยู่เนาะ FC โอ้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ <laughs> โอ้บนล่างเลยเนาะกระท่อมละสังขารบ้านดุล
ครับ
ค่ะโอ้ย้อนแสงมากเลยพี่ทัศน์
โอ้
ค่ะก็เย็นแล้วเนาะไม่ค่อยมีคนมาบ่พี่ทัศน์
ครับไป
อ๋อหวยเพิ่งออกเนาะเขากำลังยังไม่ได้ตังกันจ้าสวัสดีจ้ะ
สวัสดีครับผม ครับอะไร
มาเย็นแล้วนี่มัวแต่ไปธุระ <laughs> ปะปังนะคะ
ก็เมื่อเช้าก็หัวหน้าเข้ามา
อ๋อออกมาแล้วเนาะ
ครับแต่เช้าเลย
ทีมงาน
ครับทีมงาน
ค่ะ
พอดีเลข
ฟัน
เข้าเนาะงวดนี้
เข้าบนล่างเลยโอ้เลขหลวงปู่แม่นมากเลยเนาะให้จุดธูปเอา
ครับเลขว่าวก็ถูก
ค่ะเลขว่าวถูก
เลขฟันก็บนล่าง
ค่ะ
ว่าวก็ถูก
มาตามต่อฟันดีแล้วบ่ค่ะนี่
โอ้ดีทุกงวด
ดีทุกงวดอันนี้รอบแรกเนาะพี่ทัศน์ที่เข้าบนล่างเนาะ
ครับ
รอบแรกเนาะ
ก็คือรอบสองครับ
รอบสองบ่
ช่วงมกรา90กับ51
อืม
ก็บนล่าง
ค่ะ
ครับอันนี้ครั้งที่สองบนล่าง บ้านเก่าบ้านเกิดก็คือบ้านผู้ใหญ่ บ้านเลขที่นี้จะมีงานขึ้นบ้านใหม่ ก็นิมนต์พระไปหนึ่งรูป แล้วก็จะมีเหมือนระเบียงแบบนี้ ระเบียงเป็นสี่แยก
ค่ะ
คือถ้าเขมรเขาเรียกระบองเนาะ
จ้ะ
หลักเขตหลักแดนก็จะมีบ้านอยู่ตรงนี้ เลขที่หนึ่งบ้านเลขที่หนึ่งแล้วก็มาร่วมกันทำบุญในบ้านเลขที่41
ค่ะ
บอกแล้ว41ไม่เป็นไรฟันไม่เป็นไรเพราะหลวงปู่มาแล้ว เลขที่ตรงนี้จะมีงานขึ้นบ้านใหม่ก็เลย พระอยู่องค์หนึ่งเขาสวดอะไรเสร็จแล้วก็บอกว่าโอเดอร์ตตรอคือให้ไปแบบนี้ ให้บ้านนี้ไปขึ้นอีกบ้านหนึ่งแล้วก็ไปลงอีกบ้านหนึ่งแล้วก็ไปอยู่ตรงหลักแดน ก็มีเด็กน้อยคนหนึ่งแต่เลขที่ตรงนี้เลขที่ตรงนี้ผมก็เลยเอาเลขที่มา
อืม ค่ะ
ไปก็มีเด็กน้อยเนาะแต่อันนี้จะเป็นคำหยาบเนาะ
ค่ะ
เบอร์ใหญ่ขแมกะกนกระดอกีติจูกเวียเลิงเบกเลเจ็ด
อ๋อ
อันนี้พูดภาษาเขมร
จ้ะ
ก็คือ เด็กผู้ชาย
อืม
นั่งถอดกางเกงแล้วก็เห็นไอ้ตัวเล็กของเขา
จ้ะ
ขึ้นเหมือนเลขเจ็ดมันกระงองอย่างนี้เลย
โอ้เหมือนเลข7เลย
<laughs> ครับเหมือนเลขเจ็ด ผมก็เลยเอาเลขตัวนั้นมารวมกัน พระองค์หนึ่งก็ต้องเข้าใจเนาะ
ค่ะ
ว่าพระพูดภาษาเขมร ครับ แต่ผมไม่ค่อยอยากเอ่ยชื่อ
อืมรู้เข้าใจค่ะถ้าสายหลวงปู่สวง
ท่านหรอก ครับ ครับเดินไปแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ผมก็เลยเอา เลขที่นี้เป็นเลขที่ 41เลขที่นี้เป็นเลขที่40แล้วเลขที่นี้เป็นเลขที่39ก็เลยเอามารวมกันเป็นตัวเลข
อืม ค่ะ
ครับก็โชว์ตัวเลขเลยเนาะ
จ้ะ
ครับ อันนี้ให้ดูงวดก่อนก่อน
ค่ะงวดก่อนนี่
อันนี้งวดก่อน ฝันลูกชายอายุลูกชายก็ถูกบนล่าง
ค่ะ
แล้วก็ตัวใหม่
เลขทูบ
ครับ
376
ครับ36ได้ว่าว
ในว่าว ค่ะนี่งวดใหม่นะคะงวดวันที่1 เมษา
ครับอันนี้งวดใหม่
397 4140
ครับ
นะคะ
แล้วก็ดูที่ผมเขียนด้วย
ค่ะ
ครับหลักหน่วยหลักสิบจะไม่ตรงกัน
จ้ะใช่
ครับแล้วก็จับให้ถูก
แสดงว่าปู่ให้เขียนแบบนี้
ครับ ก็คือปริศนาเป็นแบบนี้
อ้าวอีก คืออะไรเนาะบาดนี้เนาะ
ปริศนาหลวงปู่
อ๋อเลข7
ตรงนี้บ้านเลขที่41ตรงนี้บ้านเลขที่40ตรงนี้บ้านเลขที่39และเด็กน้อยนั่งอยู่ตรงนี้อันนี้เป็นแผนคล้ายๆแผนที่
อืม
ไม่พูดก็พูดเนาะแต่หลวงปู่ว่าเดินตแตร
ค่ะ
เลิงตอนนี้เด้อจบหมดเลย
อืม
มานอนโกนกระเมง
โอ้
อยู่กับเด็กน้อยแต่เด็กน้อยไอ้ คนก็อยู่เยอะแยะแต่เด็กน้อยคนนั้น ถอดกางเกงเนาะมันจะมีอาจูพูดอาจูดีกว่าเนาะเป็นคำไม่สุภาพนิดนึง
จ้ะจ้ะ ค่ะ
ก็มันขึ้นมาปุ๊บ
เป็นเลข 7
มันไปปะเงาะอะไรเลข7
อื
<laughs> ผมก็เลยจับ
ม
เลขที่39แล้วก็เพิ่ม7ไปก็คือ 397แล้วก็41คือเลขที่
397
จัดงาน
ค่ะ
40หลวงปู่ให้ข้ามแล้วก็มาลงที่ เลขที่ 39 ครับมันนี้เข้าใจเนาะไม่งง
397 อืม ค่ะมีจ้ะมีไม่งงไม่งงมีที่มาแล้วก็ที่ไปเป็นเรื่องเป็นราว
ไม่งง
นะคะที่พี่ทัศน์เล่าให้ฟังนะคะ
ครับแล้วก็ถ้าเราเล่นก็ ถ้าเหมือนผมเขียนแบบนี้ก็ลงมานี้ด้วยก็ได้
จ้ะ
ครับเพราะผมจะเขียนไม่เหมือนกัน
ค่ะ
เหมือนตัวเก่า ผมจะเขียนให้ตรง
ใช่ค่ะ
ครับ
แต่ละงวด
แต่ละงวดไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันนะคะก็ตามความฝัน
ครับผมจะเขียนแบบนี้ ครับ ก็คือแบบนี้ถ้างงเนาะขึ้น
บอกว่า
แต่ตรงนี้จะเป็นหลักแดน บ้านนี้ก็แดนสี่เหลี่ยมบ้านนี้ก็แดนสี่เหลี่ยมบ้านนี้ก็แดนสี่เหลี่ยม แต่บ้านนี้จะเป็นเลขที่40เลขที่41แต่บ้านนี้ทำไมหลวงปู่ไม่ให้ไป
อืม
ให้มาบ้านนี้ทำไมก็เลย
ค่ะ
เป็นเลข 7
ก็ให้ จ้ะให้แนวทางนี่แหละปู่ก็จะให้แบบนี้ปริศนาด้วยเนาะ
ครับ ก็เป็นแบบนี้ ครับ ปริศนาบางคนไม่เข้าใจ
ค่ะ
ครับ
ไม่งงหรอกพี่ทัศน์ก็คือ
ครับแต่ถ้าผมจับอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้
971บ่หรือว่า 71อะไรนะ
ไม่ 74 74
74 อ๋อ 74
ครับ ก็ สี่เหลี่ยม
ค่ะ
แล้วก็
อืมเนาะถ้าตี
ครับก็เป็น 74
เป็นเหมือนหลวงปู่เนาะ
ครับ
ค่ะ
นี่แหละที่มาที่ไปของความฝัน
พี่ทัดฝันแม่นมากๆเลยนะคะเข้าทุกงวดเลยนะคะนี่
ก็อย่างว่าอะไรบางทีเนาะบางคนเขาชอบ3ตัวแต่ไม่จัด2แล้วอีกอย่างหนึ่งรถ ทะเบียนรถ4ตัวเขาไม่ตัด2
ค่ะ
เขาเล่น3แล้ว64ก็เป็น96ไป94
อืม
ทะเบียนรถอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
ค่ะก็ถือว่า
ก็ถือว่าเข้า หลายงวดอยู่
เข้าหลายงวดนะคะก็เพราะบารมีหลวงปู่เนาะพี่ทัดเนาะ
ครับก็จนได้ถนน หนทางครับเพราะหลวงปู่ให้ทำถนนยังไงก็ต้องถูก
ใช่แนวทางปู่ก็ต้องให้อยู่ดีนะคะ
ครับ ครับแล้วก็ทำถนนเสร็จมาฉลองถนนปุ๊บหลวงปู่ก็ให้รางวัล
ค่ะ
FC ให้รางวัล
เจ้าภาพ
คนที่มาครับ
เนาะ
พอดีถ้าวันนั้นมณีไม่ได้ถ่ายผมก็เอาตัวนี้ไปวางไว้กับรถ ทะเบียนรถ3268เอ้ย326อะไรนะ
อืมบ่
3286
ค่ะ
ผมก็ไปชี้36จะมาแบบนี้ตัด8ออก332ก็คือข้างหน้า
อืม
เลขเขา 23แต่วันนี้
ค่ะ
รถมาจากอุบลราชธานี มณีช่องมณีไม่ได้มาเมื่อเช้า
จ้ะ
ผมก็ไปนั่งไปวัดถนนผมวัดเป็นตารางวาได้ประมาณ28เมตร แล้วก็รถคันนั้นมาจอดปุ๊บมาจากอุบลเป็นรถคันที่2จอดปุ๊บ ผมก็เดินมา เห็นทะเบียนแล้ว พอเอาไปวางตัวนี้เลย3971
บ่อ๋อมันตรงกันเลยบ่ทุกตัวเลยนะ
ครับ ตรงกันเลย3971ก็คือ1ตรงนี้
อืมมันมีทุกตัวอยู่ในนี้เนาะ
ทุกตัวเลย
ค่ะ
ถ้า เนาะอันนี้ก็ช่องมณีเราจะให้ไปดูตรงนั้นก็ไม่ได้ก็ต้องดูช่องมณีด้วยช่องคุมทรัพย์ด้วยเพราะมันคนละอย่างกัน
ค่ะ ค่ะ
ครับแต่เลขตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน
แต่ผมจะให้ละเอียดกว่าช่องคุมทรัพย์พญานาค
ค่ะ อืม
ครับ
ค่ะ
เพราะตัวนี้จะเป็น
ก็
ตัวปริศนา
ค่ะก็ถือว่าหลวงปู่ให้นะคะ
ครับ ใช่ครับแต่งวดนี้เนาะงวดก่อน ผมให้ถูกบนล่างงวดนี้เราก็เอาเสมอเสมอไปไม่ต้องไปข้ามไปเยอะ
ค่ะ
อย่างถูก20เราก็เอา20ไป ไม่ต้องไปข้ามเป็น40 80อันนี้ก็เอาที่เราชอบดีกว่าแต่ถ้าผมคือ
ค่ะ เล่นพอประมาณเนาะ
หลวงปู่ให้ก้าวทีละก้าวไปทีละนิด
ค่ะ
ครับงวดนี้ถูกบางทีงวดหน้าก็อาจจะพลาด
ค่ะ
ก็ถ้าหลวงปู่ให้งวดหน้าก็อาจจะถูกอีกก็อยู่ที่หลวงปู่ผมก็ไม่รู้ว่าตัวไหนครับ
ค่ะอยู่ที่หลวงปู่ ค่ะบารมีหลวงปู่ให้จริงๆนะคะ FC ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่เนาะ
ใช่ครับ ครับแต่
ค่ะ
FC บางคนถามผมมาว่าพี่ถูกเยอะไหม ต่อหน้าหลวงปู่ผมไม่ค่อยเล่น
อืมพี่ทัศน์ไม่เล่นนะคะ
ถ้าผมเล่นปุ๊บเลขนี้ไปคนละอย่างเลย
โอ้
ครับผมไม่เล่นจริงๆ
มันจะเคลื่อนไปเลย
ครับ
คือพี่ทัศน์นี่ เป็นคนที่ให้แนวทางกับFC เนาะ
ให้ FC
ค่ะ แล้วก็หลายๆคนที่มาทำบุญ
ครับให้ FC เ
เป็นสะพานบุญก็ถือว่าพี่ทัศน์เป็น
ป็นตัวแทนซื้อผมเป็น
สะพานบุญให้
ครับสะพานบุญคือตัวแทนของหลวงปู่
ค่ะ
ครับแล้วก็ บางคนเนาะมันหลายแง่หลายอย่างบางทีเราพูดดีตัวเราว่าดีแต่คนอื่นว่าไม่ดี
ใช่ค่ะ
บางทีเราพูดถูกแต่คนอื่นว่าไม่ถูกอันนี้ก็เราก็ต้อง
ไม่ถูก
พิจารณาเนาะบางทีเราก็พูดผิดบ้างถูกบ้างผมก็ต้อง
ค่ะ
ขออภัยในโอกาสนี้บางทีผมพูดผิดบางทีผมพูดอาจจะข้ามไปอีกนิดนึงอันนี้ก็ต้องขออภัย
ค่ะ
แต่ถ้าผมพูดแบบหลวงปู่สวงอันนี้ก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง
ค่ะ
ครับยิ่งยิ่งต่อไป
ค่ะค่ะ
ครับอย่างเหมือนบอกเลขในวันนี้ ก็ให้เป็นแนวทาง
ค่ะ
ครับถ้าผิดถูกเราก็อภัยซึ่งกันและกัน
ค่ะ
เพราะเลขการ ที่มาที่ไปทั้งหมดการทำถนนการเทพื้นการ
ทุกอย่าง
ทุกอย่างมีแต่ความฝันทั้งหมด
ค่ะแล้ว
เพราะหลวงปู่บอกให้เป็นความฝัน
ค่ะ บารมีหลวงปู่ช่วยนะคะ FC
ใช่ครับ ถ้าเราไม่ได้สัมผัสเองเราไม่รู้
ใช่ค่ะ
ครับอันนี้ขอโชว์อีกนิดนึง
ค่ะ
ฝันว่าบ้านเลขที่41มีงานขึ้นบ้านใหม่แล้วก็เกจิชื่อดังก็คือ หลวงปู่นั่นแหละ
ค่ะหลวงปู่
ครับบอกว่าให้เดินไป เอาแบบนี้ดีกว่าให้เดินไปบ้านเลขที่40แล้วก็พาเด็กๆพา
ค่ะ
ญาติโยมทุกคนนั่นแหละมาที่
จ้ะ เด็กน้อย
เลขที่39แล้วก็ไอเด็กน้อยเล็กๆไปถอดกางเกงด้วยไอตัวงอมันก็เป็นเลข
ค่ะ ค่ะ <laughs>
7เลข7ก็ถูกกับที่หลวงปู่ให้เดินเลย
ใช่ค่ะ
ก็เลยเอา
นี่แหละเป็นปริศนาของปู่เนาะ
เป็นตัวเลขแบบนี้ครับปริศนาก็คือสี่แยกเราก็4แล้วเพราะหลวงปู่ให้4แล้วแล้วท่านให้เดินไปแบบนี้ก็คือ 74ครับ
ค่ะ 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 สุดท้ายนี้ค่ะสุดท้ายนี้
ก็ประมาณนี้ครับอันนี้ก็ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณแอดมินเนาะ
ค่ะ
ขนาดไม่สบาย ขนาดก็มีธุระมีอุปสรรค
ใช่ค่ะ
แต่ก็ต้องมาช่วงเย็นวันนี้ผมก็ยินดี ให้โชคลาภกับ FC ทุกๆคนแล้วก็ขอกราบขอบคุณแอดมินที่มาถ่ายทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดและทำหน้าที่นี้ให้ต่อไป
ค่ะ จ้ะ
อย่าท้อแท้ แล้วก็กราบขอบคุณ
สู้ <chuckles>
แอดมิน FC ที่ดูชมที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงขอให้ท่านเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานการค้าการขายมีโชคลาภร่ำรวย ก็แสดงความดีใจงวดที่ผ่านมาด้วยถ้างวดนี้
ค่ะ
ให้เป็นแนวทางเข้าไม่เข้ายังไงก็ขออภัยก่อนณโอกาสนี้กราบขอบคุณเป็นอย่างสูงที่ดูชมครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณพี่ทัศน์มากๆค่ะนะคะ
ครับผม
FC